ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญพระพุทธมนต์ชินบัญชรของหลวงเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญที่จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2535 ครับ เป็นเหรียญที่ระลึกถวายองค์กฐินครับของวัดบางพระครับ เหรียญที่ท่านได้ชมเนี่ยเป็นเหรียญตัวบล็อกรองพิมพ์ครับ เป็นเหรียญต้นกำเนิดเหรียญ พระพุทธมนต์ ชินบัญชรครับ บางท่านเนี่ยเขาก็เรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญภิกขุฐิตคุโณนามครับ แล้วแต่คนเรียกนะครับ ครับ สำหรับเหรียญต้นกำเนิดเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งตำนานของวัดบางพระครับ หายากฝ่าเนื้อทองคำอีกครับสำหรับเหรียญตัวบล็อกรองพิมพ์เหรียญนี้ครับ เหรียญพระพุทธมนต์ชินบัญชรรุ่นนี้ ก็มีการจัดสร้างด้วยกันหลายเนื้อครับอย่างเช่นเนื้ออันที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเนื้อทองคำครับ และอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเงินหน้าทองคำครับ และเนื้อที่สามเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเงินล้วนครับ และอันดับสี่เนี่ยก็จะเป็นเนื้อนวะครับ และอันดับห้าเนี่ยก็จะเป็นเนื้อทองแดงครับ ครับ มาชมกันครับเหรียญต้นกำเนิด เหรียญพระพุทธมนต์ชินบัญชรครับ ที่จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2535 ครับ ครับด้านหน้าเหรียญครับ ก็จะมีเป็นภาพของ รูปของหลวงเปิ่นอยู่ครับ และด้านล่างเนี่ยเขาก็จะเขียนคำว่าภิกขุ ฐิตคุโณนามครับ ครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวขอบ ตัวว่า บล็อกรองพิมพ์ครับคือต้นกำเนิดครับสำหรับเหรียญนี้ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเหรียญ ตัวบล็อกต้นกำเนิดเนี่ยแท้ๆเนี่ยเอามาให้ชมและศึกษาและก็ศึกษาครับ หายากสุดๆครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ครับ ภาพขยายครับ ครับด้านหน้าเหรียญครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ เป็นตัวบล็อกรองพิมพ์ครับเป็นเหรียญตัวต้นกำเนิด เหรียญพระพุทธมนต์ชินบัญชรครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ ครับยังพอหาเช่าเก็บบูชาได้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ เหรียญรุ่นนี้พุทธคุณเนี่ยก็ดีในด้านทางแคล้วคลาดและก็มีเมตตาและก็คงกระพันดีครับ เก็บสะสมครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ ปีพศลึกด้วยครับปีพศ2535ครับ ครับ เดี๋ยวมาชมเหรียญต้นกำเนิดกันนะครับ ครับภาพขยายครับ ดูความหายากของเหรียญ ตัวบล็อกรองพิมพ์ไปกันนะครับ เหรียญเนี่ย ตกอยู่ที่ดอนเมืองนึง ตกอยู่ที่ดอนเมืองนะครับสำหรับเหรียญตัวบล็อกรองพิมพ์ครับ ครับภาพขยายครับ ดูความคมความชัด ความเป็นธรรมชาติของตัวเหรียญไปกันนะครับ ดูกันได้หลาย มุมครับ ครับภาพขยายครับ ดูเหรียญแท้ไปกันนะครับ ต้นกำเนิด ของเหรียญ พุทธมนต์ชินบัญชรเลยครับ ครับถ้าเป็นเหรียญรุ่นนี้ผม แนะนำให้มาสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ ตรงนี้ครับ ก็จะมี คล้ายๆเม็ดไข่ปลาตรงนี้หน่อยครับแล้วก็มีเส้นขีดเข้าไปหน่อยครับ สังเกตนะครับ ถ้าเป็นเหรียญตัวบล็อกเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคล้ายๆเม็ดไข่ปลาอยู่นี่หน่อยครับแล้วก็จะมีเส้นขีดไปหน่อยครับ ครับ พยายามจะให้ดูแบบชัดๆครับ จะเป็นแบบเม็ดไข่ปลาครับ เนื้อเกินออกมาหน่อยครับตรงนี้ครับ ครับเอาไว้ดูไว้สางครับ ในปัจจุบันเนี่ย ของปลอมเลียนแบบก็มีออกมาแล้วมากมายนะครับเล่นหาพระเครื่องอะไรเนี่ยจะต้องระมัดระวังสูงนะครับ ปัจจุบันเนี่ย พระสมเด็จปลอมๆเนี่ยออกมามากมายครับ พระชุดเบญจภาคีเนี่ยก็ ของปลอมเนี่ยก็ออกมามากมายครับบางท่านทำ Facebook YouTube เอาพระปลอมเอามาเล่าเป็นพระแท้ไปก็เยอะแยะครับ เช่ามา100บอกหลักล้าน หลักล้านหลักสิบล้านไปเนี่ยก็เลอะเทอะไปครับ การเล่นหาอะไรเนี่ย ต้องศึกษากันให้ดีนะครับระวังเซียนพระปลอมด้วยครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ เดี๋ยวนี้เซียนพระปลอมระบาดครับ เอาพระปลอมมาทำ Facebook YouTube เยอะแยะครับในปัจจุบันนี้ครับ ครับดูของแท้นะครับ เป็นเหรียญต้นกำเนิดเลยครับ เป็นเหรียญตัวบล็อกลองพิมพ์เลยครับ เหรียญนี้ตกอยู่ที่ดอนเมืองครับกรุงเทพครับ หายากฝ่าเนื้อทองคำครับ ครับพิมพ์เนี่ยคมมากครับเป็น เหรียญตัวต้นแบบเลยครับ ดูขอบข้างนะครับ ขอบข้างครับ พยายามให้ดูขอบข้างครับ ครับ ดูความสวยความคมความชัดของตัวเหรียญไปกันนะครับ หาชมยากจริงครับเหรียญแบบนี้ครับ ครับไปหน้าครับ อย่าลืมนะครับเวลาเราเล่นเนี่ยให้สังเกต ตรงช่วงนี้ก่อนนะครับก็จะมี คล้ายๆเม็ดไข่ปลามาครับแล้วก็จะมีเส้น ลากเข้าไปหน่อยครับ จะเป็นเหรียญตัวบล็อกเดียวกันครับ สำหรับบล็อกตัวนี้ บล็อกแม่พิมพ์เนี่ย ก็จะเห็นยันเส้นผมของ หลวงเปิ่นวัดบางพระเลยครับเนื่องจากว่า ติดได้คมชัดครับ เดี๋ยวผมพลิกให้ดูครับ ครับขยายมากไม่ได้ครับภาพแตกครับ นะครับ เห็นยัน เส้นผมของ หลวงเปิ่นวัดบางพระเลยครับ เดี๋ยวขยายภาพภาพมันจะแตกครับ อยากจะปรับให้เห็นครับ เนี่ยครับ ดู เห็นยันเส้นผมเลยครับ ครับ เป็นเหรียญตัว บล็อกรองพิมพ์ครับ ครับสำหรับเหรียญอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ ตัดมาจากบล็อกรองพิมพ์อีกทีครับ ครับขอบคุณครับ ครับ เหรียญต้นแบบครับอันนี้ทำเสร็จมาแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ ครับขอบคุณครับ มาชมเลยครับ ครับ อันนี้เหรียญแท้เนี่ยก็จะมีการตอกหมายเลขกำกับไว้ตรงนี้อีกทีครับ ครับ ด้านหลังครับ เหรียญที่ปั๊มเสร็จมาแล้วครับ เหรียญรุ่นนี้ดีในด้านทางแคล้วคลาดและก็มีเมตตาและก็คงกระพันดีครับ อยากจะเหนียว อยากจะอยู่ยงคงกระพันเนี่ยจะต้องมีเหรียญพระพุทธมนต์ ชินบัญชรรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2535 ครับ ดีครบทุกด้านครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ ครับภาพขยายครับ ครับเดี๋ยวมาชมหน้าเหรียญกันนะครับ เหรียญเนี้ย เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบครับ ครับไปเจอประกอบคุณนะครับพยายามจะหามุม ให้ภาพมันชัดครับ ครับ เหรียญแท้ๆของวัดบางพระนะครับเขาก็จะมีหมายเลขตอกอยู่ตรงนี้นะครับ วงเล็บนะครับ เป็นหมายเลขแบบตอกครับ ถ้าปั๊มนี่ไม่ใช่นะครับต้องเป็นโค้ดตอกครับเป็นหมายเลขครับ ครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นปีพ.ศ.ที่ลึกครับปีพ.ศ. 2535ครับ กับภาพขยายครับ ครับให้มันสังเกตตรงนี้หน่อยครับ เหรียญนี้ก็มีเหมือนกันครับจะมีคล้ายๆเป็นเม็ดตรงบริเวณขอบหูเนี่ยแล้วก็จะมีเส้นขีดไปหน่อยครับ จะเป็นบล็อกตัวเดียวกันครับ ครับไม่แน่ใจว่าเห็นไหมครับ พอดีจะหามุมมา ให้มันชัดๆนะครับ ประมาณนี้ครับ จะมี ขอบหูเนี่ยจะมีเม็ดไข่ปลาอยู่1จุดครับแล้วก็จะมีเส้นลากขึ้นไปนิดนึงครับ ประมาณนี้เส้นจะมีลากเข้าไปหน่อยครับ พยายามดูและสังเกตกันไปนะครับ ตัวบล็อกนี้ครับ ครับ โค้ดหมายเลขเนี่ยจะต้องเป็น โค้ดหมายเลขตอกนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นโค้ดหมายเลขตอกครับ แบบตอกครับ พยายามจะให้ดูทุกมุมครับ พอดีต้องปรับหาจังหวะแสงด้วยครับ ไม่งั้นภาพไม่คมชัดครับ ครับ ปรับขยายครับ นี่ครับ ความคมชัดของตัวเหรียญนะครับ ก็ จะเห็นยันเส้นผมเลยครับของตัว เหรียญครับ นี่ผมลืมบอกไปครับ สำหรับเหรียญเนี่ย ตรงขอบเหรียญเนี่ย รอบเลยนะครับผมมาให้สังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะเป็นแบบคล้ายๆคลื่นกลมๆไปเลยครับตรงนี้ครับสังเกตนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับ รอบเหรียญเนี่ยครับ คล้ายๆจะเป็นแบบคลื่นๆเลยครับ โอ้ นี่ครับ เกือบลืมบอกไปเลยครับเหรียญแท้ๆเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นครับ คล้ายจะเป็นคลื่นไปครับ รอบเหรียญนะครับ เหรียญนะครับสำคัญครับสำหรับ การดูครับ เกือบลืมบอกไปเลยครับ รอบเหรียญนะครับ จะต้องมีรอบเหรียญเลยครับ เหรียญจะคล้ายเป็นคลื่นหน่อยครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัวบล็อกนี้เลยครับ สังเกตนะครับรอบเหรียญครับขอบเหรียญครับ จะเป็นคลื่นไปครับ ครับแน่ใจว่าจะเห็นไหมครับ จะเป็นอยู่รอบเหรียญนะครับสังเกตนะครับ ตอนถ่ายทำเนี่ยผมก็มองเห็นแต่ว่าตอนทำเสร็จไปแล้วเนี่ยก็จะมองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็พยายามบอกเล่าให้ชัดเจนครับ ขอบเหรียญเนี่ยครับสำคัญครับ จะเป็นคลื่นๆไปครับ รอบเหรียญนะครับ ครับ ด้านหลังเหรียญครับ ดูเหรียญสวยๆเหรียญแท้ๆไปกันนะครับ ดีฝ่าไปเล่นพระปลอมๆพระสมเด็จปลอมๆพระเบญจภาคีปลอมๆเอามาเล่าแท้ตรงนู้นแท้ตรงนี้ เอาพระปลอมมาเอามาเล่าเป็นพระแท้ไปเสียเวลาครับ บางท่านเนี่ยเก็บพระปลอมเนี่ย จน เขาเรียกว่าบ้านเซียนพระอุปโลกไปครับ เอ็นหาอะไร ก็ให้มัน แท้เลยดีฝ่าครับดีฝ่าเล่นของปลอมครับ ครับรอคู่ครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูขอบอีกทีครับ สำคัญครับ กับการดูเหรียญครับ ครับ นี่นะครับเหรียญก็จะคล้ายๆว่าเป็นคลื่นๆไปครับ รอบตัวเหรียญครับ รอบตัวเหรียญครับ สำคัญครับดูเหรียญนี้ไปนะครับ เหรียญจะออกคลื่นๆไปครับขอบเหรียญครับ สำคัญเลยครับสำหรับการดูเหรียญรุ่นนี้ครับ ครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหมครับ ครับ ครับ เดี๋ยวดูกันสองเหรียญนะครับ ครับสองเหรียญครับ ฝ่ามือของเจ้าภาพเนี่ยก็จะเป็นเหรียญต้นกำเนิด ครับ เป็นเหรียญพระพุทธมนต์ชินบัญชรครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ ดูกันไปครับ ดูก็เผื่อตั้งแนวไม่ตรงครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเหรียญ พระพุทธมนต์ชินบัญชร รุ่นที่จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2535เนี่ยเอามา ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เป็นเหรียญตัวบล็อกลองพิมพ์ แล้วก็ เหรียญตัวที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเอามาให้เพื่อนรับชม หวังว่าเพื่อนๆท่านคงชอบนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ